ครับขณะที่แชมป์ไทยลีก2นะฮะอย่าง
ครับ
PTT ระยองนะครับวันนี้นะครับก็นำถ้วยแชมป์นะครับมาที่สำนักงานใหญ่นะครับมาให้กับบอร์ดบริหารนะครับให้กับทางด้านของผู้บริหารใหญ่ของปตท.นะครับได้เชยชมกันเลยทีเดียว
ครับ ใช่นะครับวันนี้ช่วง สายๆนะครับทางคุณสราญ ลังคสิริซึ่งเป็นประธานสโมสร PTT ระยองเนี่ยพร้อมด้วยเฮดโค้ชอย่างโค้ชโจเชศักดิ์หัวอ้นนักเตะนะครับก็มาหาท่านชาญศิลป์
ครับ
ตรีนุชกรนะครับเป็นผู้ว่าการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย นะครับก็คือบอร์ดบริหารหลักนะ
อ่า
ก็พามาเรียกว่าเอาถ้วยแชมป์มามอบให้นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเป็นการเข้ามาขอบคุณด้วย
อืม
นะครับสำหรับการสนับสนุนทีมนะครับทำให้ทีมเนี่ยสามารถเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งคุณสรันเองนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของ PTT ระยองเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าขอบคุณปตท.ที่ให้ความสำคัญในการพัฒนากีฬานะครับมาถึงตรงจุดนี้ความสำเร็จก็เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวปตท.แล้วก็ชาวระยองแต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาจะมีการประชุมเรื่องของ บอร์ด ตัวผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็นักเตะในเร็ววันนี้ด้วยนะ
ครับเพราะว่าก็เหมือนกับรอเซตทีมในการสู้ศึกลีกสูงสุดเลยนะครับในปีหน้าเลยเพราะพวกเขาไม่อยากที่จะต้องกลับไปสู่ไทยลีก2อีกครั้งใครจำได้พวกเขาเลื่อนชั้นมาแบบนี้แหละนะครับตอนนั้นเป็นระดับที่3เมื่อ4ปีที่แล้วแล้วเตรียมทีมค่อนข้างช้าแล้วก็ตกชั้นไปในปีเดียว
ใช่ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
คราวนี้วางรากฐานชัดเจนนะฮะว่าต้องการอยู่แบบระยะยาวเลยสำหรับลีกสูงสุดของไทย
ใช่นะครับก็ต้องติดตามกันนะครับถือเป็นทีมที่มีฐานแฟนบอลที่แน่น
ครับ
แล้วก็มีสนามที่สวยงามอยู่แล้วด้วยครับ